ฮัลโหลเพื่อนๆวันนี้อากาศก็ดีอีกเมื่อวานไป วันเกิดของคุณฝาชีสามีก็เลยพากันไปชมสวนดอกไม้วันนี้ ดู วันนี้ก็อากาศดีอีกนะคะ วันนี้ Vivi มีอะไร เดี๋ยวจะออกไปทำสวนแล้วบ่ายๆดูอากาศดีเดี๋ยวจะไปปลูกต้นไม้อีก ปลูกแต่ต้นไม้ <laughs> ไม่มีเงินหรอก <laughs> มีเงินก็ไปซื้อแต่ต้นไม้แพงแพงไปเลยอากาศดีมาก วิชอบต้นไม้ไม่รู้เป็นอะไรชอบธรรมชาติค่ะ มาดูเปิดเสียงแค้นเสียงพิณอีกตั้งหากพุ่นนะดอกไม้บานสะพรั่งเต็มสวนเดี๋ยวจะพาไปดูแต่วันนี้ไปก่อนว่าอากาศดี Vivi จะทำอะไรไปดูซิดู ต้นเก่าก็ดกมาก ต้องก็ไปดูว่า Vivi จะทำอะไรไปเลยอากาศดีดี อากาศดีๆจะทำอะไร Vivi วันนี้ย้ำยำวันนี้ อุ้ยฟังเสียงแค้นออกกำลังกาย กับเสียงพิณเสียงแคนวันนี้จะยำ เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก ไม่สะใจถ้าไม่ทานเผ็ดแล้ว Vivi ไม่มีกำลัง Vivi จะพาไปทำนะคะเอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆเมี่ยงเอาไปห่อกับผักกาดล้างมาแล้วกรอบกรอบผัก สะระแหน่เต็มสวน ไม่ใช่เต็มสวนเต็มกระถางปลูกกระถางเดียวแต่มันใหญ่มาก ค่ะฟังเสียงสองเสียง จะมายำก็มีสะระแหน่ เฟฟฟามีนแล้วก็ ไทยนี่งอกแล้วไปต้นเอาไปปลูก หอมหัวแดงสวีเบอร์หอมหัวแดงแล้วก็พริก ถั่ว นะคะเพราะว่าเครื่องปรุงมีน้ำปลาเลเซฟ น้ำปลาอยู่ข้างล่างแล้วลวกวุ้นเส้น ดูสิเหนียวหนุบหนุบวุ้นเส้นของ Vivi ลวกวุ้นเส้นวีจะพาทำเมี่ยงวุ้นเส้นซีฟู้ดลวกแล้วค่ะลวกแล้ว ลวกแล้วลวกหอย ใหญ่ว่าสั่น หอยแมลงภู่กุ้งแล้วก็ปลาหมึก ลวกแล้วลวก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 เสร็จแล้วนี่ ลวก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 เราจะไปทำห่อเราจะเอาขึ้นใหม่ทำห่อกับเมี่ยงนะคะ อันนี้ห่อกับเมี่ยงอันนี้ทำลวกเส้นมาแล้วดูสิ ว้าว โอ้ยได้กลิ่นอันนี้ เอ็กตาใส่แต่น้ำมะนาวสดๆลงไปแล้ว น้ำมะนาวสดๆแล้วก็จะแถมด้วย นะคะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะตำ1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำตาล1ช้อนชาแล้วก็ยำแล้วก็มะนาว2ชิ้น3ชิ้นแล้วแต่คนไหนชอบ รสจัดจัดจัดจ้านนะคะไปดูเลยเพื่อน Vivi จะทำ จุดจุด <laughs> จุดจุดกันนี่ลวกเสร็จแล้วเราขึ้นมาอย่างนี้แล้วแล้วก็นำไปห่อหรือว่าจะแยกห่อก็ได้นะคะ เอาลงไปอย่างนี้ก็จะตักมาอย่างนี้ให้น้ำสะเด็ด ในทัพพีวางบึ้มลงไปเลยค่ะ ป๊าดปะนะ กินแล้วมีแต่กินกับนอนแล้วก็ไปออกกำลังกายวางบึ้มลงไปใครอยากห่อ ก็ไปห่อกับผักนี่ไงคะผักก็ล้างให้สะอาดสะอ้าน 2-3 น้ำแล้วก็ ห่อกับผักเนี่ย สมุนไพรไทย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดูตะไคร้ Vivi งอกยาวมากยังไม่เอาออกไปปลูกเลย อย่างนี้นะคะ จะแยกห่ออันนี้ลงไปแล้ว เนี่ยจะแยกห่อนี่ลวกมากเลยลวกเป็นกิโลเลยนี่ลวก เมี่ยง ทะเลซีฟู้ดเมี่ยง3รสมีปลาหมึกแว่นๆมีหอยมีกุ้งนะคะ สำเร็จลวกแล้วก็ไปใส่เลยบึ้มบึ้มลงไป ตัวโตๆหนูชอบชอบอันนี้เอาไว้ ถ้ามันเยอะไปก็เอาไว้ ห่ออีกก็ได้นะคะเพื่อนแล้วก็ไปเลยไป หยุมๆกันเลยนะคะ วิธีทำอย่างเงี้ยให้เข้ากันนะคะ เขย่าให้เข้ากันเป็นเมี่ยงไปห่อกับผักนะคะวูม น่าทานไหมล่ะ ซีซาดไหม ซีซาดมีพริกมีดูสิน้ำยำข้างล่าง คนขึ้นมาเลยน้ำยำ นะคะยำ บาย Vivi ใส่ลงไปอีกห่อเอาไปห่อวิจะไปห่ออันนี้ยำน้ำปลา1ช้อนโต๊ะพริกป่นด้วยมันจะได้หอมหอม หอมหอมแล้วก็นำไปห่อแล้วก็นำไปห่อค่ะดูวุ้นเส้น กันค่ะยำวุ้นเส้นทะเลซีฟู้ดบาย Vivi ป๊าด คือหอมแท้ คือหอมเยอะๆจะแถมเอาจุ๊บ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 ก่อน ใส่ลงไปโลดไม่อดไม่อยากสมุนไพรเต็มบ้านเลย <laughs> ยำ ไปทำไม่ใช่ยำค่ะเมี่ยงยำซีฟู้ดนะคะ นะเพื่อน ไปห่อกันเลยปะ ไปห่อกับผักสดๆค่ะ นะคะทำสดๆแล้วก็วัตถุดิบสดๆมันแซ่บอีหลีค่ะแซ่บจี๊ดจ๊าดจวดๆไปเลยอุ้ย ลืมไอ้ เนี่ยลืมห่อ โรยโรยด้วย เดี๋ยวเวลาไปห่อวิจะโรยด้วย โรยโรยอะไรอะคะ หวานบึ้มลงไปโลดบึ้มบึ้มบึ้ม โรยถั่วลงไปโลด ถั่วถั่ว โรยถั่วลิสงลงไปบึ้มบึ้มเลยหุย โอ้ยทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ bye bye ทนไม่ไหวแล้วเพื่อนมาห่อด้วยกันเร็ว ใครชอบเมนูนี้ หุ่นดีหุ่นสวยทานยำกับผักนะคะ ผักล้างสะอาดก็กรอบผักสลัดก็มีเดี๋ยวไปเอามาอีกผักเต็มตู้เย็นเลยค่ะ bye bye เพื่อนชอบเมนูนี้คลิกเข้ามาดู ได้ให้กำลังใจ Vivi หน่อยนะ ไปซีซ่าซีซ่าด้วยกัน